สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในคลิป preview ชุด V Extra Booster 07 The Heroic Evolution ของ clan Kangero นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะก็จะพาไปดูตัวอย่างการ์ดใหม่นะครับ จากชุด V Extra Booster 07 เนาะหรือว่าเป็น Extra Booster กล่องที่ 7 ของภาค V Series นะครับผมสำหรับในของ clan Kangero เนี่ยหลักๆก็จะมีเป็น Overlord ใบใหม่นะครับ Overlord ร่างใหม่เนาะร่าง DN นะครับผมแล้วก็จะมีของ sup อื่นๆ มากมายนะจะเป็นพวกเกรด2เกรด1เป็น trigger อะไรเงี้ย trigger ใหม่ก็มีนะครับทำให้เราสามารถใส่คียัดคีได้มากขึ้นเนาะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าเนาะแน่นอนครับใบแรกก็จะเป็น Dragonic Overlord DN นะครับก็เป็นร่างที่ใครหลายๆคนรวมถึงผมเนี่ยก็ตั้งตารอนะครับเพราะว่าโคตรเท่เลยเนาะ skill ครับ Auto Vanguard ครับเมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตีครับเลือกทำความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่าง แต่ละ turn เนี่ยก็จะไม่สามารถทำความสามารถเดิมซ้ำได้เนาะก็คือกด skill เดิมซ้ำไม่ได้นั่นแหละต้องกดทีนึงแล้วก็ไปกด skill อีก skill หนึ่งนะครับผมสำหรับ skill นะครับ skill แรกครับถ้าคุณมีการ์ดบนมือ4ใบหรือต่ำกว่าครับ cost คือ counter blast soul blast เนาะแล้วก็งัดตัวเองขึ้นมาแล้วก็ได้-1เนาะแล้วก็ skill ที่2ครับถ้าใน soul มีการ์ดที่มีคำว่า Overlord ครับในชื่อการ์ดเนาะ cost คือทิ้งการ์ดบนมือ3ใบครับงัดตัวเองขึ้นมาแล้วก็บวกหมื่นได้-1จนจบ turn เนาะก็จากที่ดูเนี่ยก็จะสามารถตีได้สูงสุดถึง3 wave นะครับในตัวเดียวเนาะก็จะเป็นกด skill ที่2ก่อนนะก็คือตีเสร็จถ้ามี Overlord ใน soul เนี่ยทิ้งมือ3นะครับงัดตัวเองขึ้นมาบวกหมื่นลบได้เนาะแล้วก็ตีไปอีกรอบเสร็จปุ๊บกด skill ที่2นะครับถ้ามือ4ใบต่ำกว่า counter blast soul blast ครับงัดตัวเองขึ้นมาแล้วก็ได้-1แล้วก็ตีอีกรอบนะก็จะเป็น3 wave นะครับผมถ้าแบกคีเยอะๆแบกพลังเยอะๆแล้วตีหนักๆเข้าไปเนี่ยก็คู่แข่งอาจจะถึงตายได้เลยเนาะใบนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ DN เก่งมากเก่งมากเท่ด้วยเนาะ art ต่อไปครับ Dragonic Blade Master เนาะ Continue Vanguard ครับถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ครับบวก 5,000 บวกคีแล้วก็มี skill ที่2ครับ Active Vanguard Once per turn ครับถ้า rear guard ของคุณมี Wyvern Strike Doa แล้วก็ Wyvern Strike Gear Run อยู่เนี่ยcost คือ soul blast 1ครับการ์ดเกรด3เนาะแล้วก็ทิ้งมือ2 retire rear guard คู่แข่งทั้งหมดเนาะแล้วก็ call Vision Token 1ใบลง rear เมื่อจบ turn นั้นครับ retire token นั้นเนาะ Vision Token เนี่ยก็จะนับเป็นเกรด3นะครับที่มี power 13,000มี1คีเนาะแล้วก็ทำการ twin drive ได้นั่นเองนะครับก็จะเป็นลูกเล่นใหม่ของ clan Kangero ในตอนนี้เนาะแล้วก็เลือกเล่นเอานะครับระหว่างสายของ Blade Master แล้วก็สายของ Overlord DN เนาะแต่สำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่า Blade Master จะเล่นสนุกกว่าเนาะถ้าในความคิดของผมนะเพราะมันเป็นสายใหม่นะครับสายใหม่ที่แบบเพิ่งออกมาเนาะแล้วก็แบบมีลูกเล่นใหม่ที่แบบค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็อันนี้ก็อยู่ที่คนชอบเนาะต่อไปครับ Wyvern Strike Doa ครับเป็นเกียร์2ใบใหม่เนาะมี auto rear guard ครับเมื่อลงสนามจากบนมือ counter blast 1ครับ search หา Wyvern Strike Gear Run จากกองไม่เกิน1ใบ call ลง rear และสับกองเนาะแล้วก็มี skill ที่2ครับ Continue rear guard ในการต่อสู้ที่อยู่ในนี้โจมตีครับถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard เนาะคู่แข่งจะไม่สามารถ call normal unit จากมือลงช่อง G guard ได้นั่นเอง ต่อไปครับ ชายบ a ลดิชดากอนครับ เป็นของคาเงโร่เนาะเกียร์3ใบใหม่นั่นเอง มี auto ครับ vanguard rear guard เมื่อลงสนามครับ soul blast 1ครับ ดู top กอง7ใบ แสดง Dragonic Blade Master จากนั้นไม่เกิน1ใบ แล้วนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือ จากนั้นสับกองเนาะ แล้วก็ตัวเองบวก 5,000จนจบ turn เอาไว้มา search Blade Master ได้เนาะ ต่อไปเวเวนสไตเดคัสครับ เป็นของคาเงโร่เนาะเกียร์2ใบใหม่นะครับผม มี Active Rear Guard ครับ cost คือ counter blast 1ครับ เอาตัวเองเข้า soul เลือก Dragonic Overlord The End ของคุณ1ใบ ในกรณีที่คู่แข่งจะทำการ call การ์ดจากมือลงช่องการ์ดในการต่อสู้ที่อยู่ในนั้นโจมตีใน turn นี้นะครับ ถ้าไม่ call พร้อมกัน2ใบหรือมากกว่าจะไม่สามารถทำการ call ได้นะ ก็คือจิ้ม DN นะครับ แล้วก็การ์ด call 2เนาะตอน DN ตี ต่อไปครับ Red Dice Griffon เนาะ auto rear guard ครับ once per turn เมื่อ guardian ของคู่แข่งลงสนามในการต่อสู้ที่อยู่ในนี้ boost ให้ vanguard ครับ soul blast 1เลือก guardian 1ใบจากในนั้น retire unit นั้นเมื่อจบการต่อสู้นี้ครับ retire unit นี้เนาะก็มันเอาไว้มาเตะการ์ดได้เนาะเป็นใบเตะการ์ดนะครับอารมณ์ให้อารมณ์เหมือนไดเมเลยเนาะเตะการ์ดได้ ต่อไปครับ Exile Dragon ครับ มี Active Vanguard Rear Guard ครับ Once per turn cost คือ Counter Blast Soul Blast เนาะเลือก rear guard คู่แข่ง1ใบ retire unit นั้นครับ แล้วก็มี skill ที่2ครับ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้โจมตี vanguard ครับ ถ้าในแถวแนวตั้งเดียวกันกับ unit นี้ไม่มี rear guard ของคู่แข่งอยู่นะครับ คุณสามารถนำ unit นี้กลับขึ้นมือได้เนาะก็คือตีเสร็จวนมือได้นั่นแหละ ต่อไป Lava Blast Dragon ครับ มี skill ครับ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้โจมตี vanguard ครับ cost คือนำ Dragon Knight ฟาริมแล้วก็ Dragon Knight บัสเซลบน rear guard ของคุณอย่างละ1ใบเข้า soul เนาะแล้วก็งัดตัวเองบวก 15,000จนจบ turn เนาะต่อไปครับเวอร์เวนสไตล์เกียรันครับ continue rear guard ครับใน turn คุณ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ครับบวก 5,000 แล้วก็มี skill ที่2ครับ auto rear guard เมื่อโจมตีฮิตในการต่อสู้ที่อยู่ในนี้ boost เนาะก็คือ boost hit นั่นแหละให้เวเวนสไตล์โดอานะครับก็คือต้อง boost ให้โดอาแล้วก็ฮิตเท่านั้นนะครับ cost คือ counter blast 1ครับจั่ว1แล้วก็ soul charge เนาะต่อไปครับ Dragon Dancer โจเซ่ครับเป็นเกรด1 PG จั่วทิ้งเนาะก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็น skill ผู้พิทักษ์ปกติเนาะแล้วก็เป็นเกรด1มี auto vanguard ลงสนามจั่ว1ทิ้ง1เนาะต่อไปครับ Dragon Knight ซารีนาครับ skill ครับ auto rear guard once per turn ครับเมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire ด้วยความสามารถการ์ดของ vanguard คุณ soul blast 2ครับ call เกรด1หรือต่ำกว่าจาก drop zone 1ใบลง rear ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้เนาะต่อไปครับ Dragon Knight ฟาฮิมครับ มี skill ครับ continue rear guard ใน turn คุณครับ ถ้าคุณมี rear guard เกรด3อยู่บวก10,000เนาะต่อไปครับ Dragon Knight มูฟทาวครับ มี skill ครับ Active rear guard เนาะ once per turn cost คือ counter blast 2 soul blast 1ครับ เลือก rear guard คู่แข่ง2ใบครับ retire unit เหล่านั้นแล้วก็บวก 5,000จะจบ turn เนาะต่อไปครับ จอมเวทมังกรมารเคเทนครับ เป็นเกรด2 shield 15,000เนาะแต่ว่ามีพลังแค่ 7,000 นะครับใบนี้ ต่อไปเปลวเพลิงแห่งความเปลี่ยนแปลงเพกเลงครับ เป็นเกรด1ที่มี intercept เนาะแต่ไม่มี boost นะครับใบนี้ก็แปลกใหม่ดีเนาะ intercept 10,000ได้แล้วก็เป็นเกรด1นะครับ ไม่ค่อยเห็นใน clan ไหนเนาะ อาจจะเพิ่งมีมาแค่กล่องนี้นะครับผม ต่อไปครับ Dragon Knight Basalt ครับ มี skill auto rear guard ครับ เมื่อลงสนาม ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับ cost คือ soul blast 1เนาะ เปิด top กอง7ใบครับ call การ์ดเกรด3ไม่เกิน1ใบจากนั้นลงช่อง rear แล้วก็สับกองเนาะ ต่อไป ไวเวิร์นสไตล์มันบัสครับ เป็นเกรด1ครับ มี skill auto เนาะ ช่อง rear guard เมื่ออยู่ใน boost ครับ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ก็คือการ์ด call 2นั่นแหละ ก็ง่ายๆนะครับแบบนี้ boost ถ้าไม่มี rear guard การ์ด call 2เนาะ ง่ายดีนะครับ ง่ายดี ต่อไปเป็นตัวเริ่มนะครับ ใบใหม่เนาะไวเวิร์นคิดลักเลอร์ครับ และทับจั่วเนาะ อันนี้ก็เป็นคีย์ใบใหม่นะครับ Angry Horn Dragon เนาะ ก็จะเป็นคีย์ใบใหม่ที่สามารถทำให้ deck คาเงโร่เนี่ยมันใส่คีย์12ได้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากใส่เนาะก็ เอาดอ PG ออกอะไรเงี้ยไปใส่คีย์แล้วก็ไปใส่เป็น PG เกรด1ทิ้งจั่วแทนเนาะก็ได้นะครับ ก็ลองดูเนาะใครชอบสายแบบตีหนักๆตีแรงๆปิดไวๆหน่อยเนี่ยก็ลองดูได้นะครับคีย์12เนาะก็มันดีเนาะมันดี ต่อไปก็จะเป็นใบเก่ารีมาให้นะครับร่างแปลงแห่งหอกบาร์เนาะ ก็คือเป็นคีย์เก่านั่นแหละ ต่อไปเป็นเลเจมคาบังเคิลครับเป็นดอ PG 5,000เนาะก็รีมาให้นะครับผมใบนี้ ต่อไปก็เป็นดากอนมองเกนโจครับเป็น heal trigger เนาะรีมาให้นะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป preview ชุด v-eb07 ของ Kangero เนาะจากที่ดูแล้วเนี่ย มันเป็นกล่องที่สามารถซื้อ 4 กล่องหรือว่าซื้อ complete มาปุ๊บแล้วเล่นได้เลยเนาะเพราะว่าของมันก็ค่อนข้างครบนะครับมี trigger มี PG มีอะไรให้ครบเลยเนาะแต่ว่าของบางใบที่เป็นของสามัญจากกล่องเก่าๆเนี่ยอาจจะยังขาดอยู่นะครับสำหรับใครที่อยากเล่น deck full เนี่ยก็ต้องไปตามของกันนิดนึงเนาะแต่สำหรับใครที่อยากลองซื้อมาเล่นเฉยๆเนี่ยอยากแบบลองซื้อมาลองเล่นดูอะไรเงี้ยก็สามารถซื้อ4กล่องหรือว่าซื้อ complete มาแล้วก็เล่นได้เลยเนาะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับ clan อื่นๆในกล่องนี้เนาะเดี๋ยวตามมาทีหลังนะครับเดี๋ยวทำคลิปแน่นอน ยังไงก็รอติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ